สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ มาที่บางกะปิอีกเหมือนเดิมนะคะ จะมาธุระแล้วก็แวะมากินข้าวก่อนเดี๋ยว เข้าไปนะคะ วันนี้พี่ทิพย์จะกินอันนี้นะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวโบราณ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก็ จะกินก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ ทางกองจะย่างนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ที่เดิมนะคะที่อะไรนะ ที่ตลาดบางกะปินะคะก็ไป กล้องมัน ที่ไม่ได้ขาตั้งกล้องเนาะ ก็เลย นี่ เดี๋ยวนะคะ แกะไอ้นี่ยาก เขาพันกัน น่าทานนะคะเพื่อนๆใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำจิ้มก่อนไม่ได้เอาน้ำจิ้มมาใส่ ขอชิมก่อนนะ เดี๋ยวขอเติมน้ำตาลก่อนชอบหวาน จะใส่น้ำตาลไหมเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะเพื่อนๆอร่อยนะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรโบราณนะคะ ร้านกระเพาะปลาเจ้าเก่าที่พี่ทิพย์มาทานครั้งก่อนนะ ก็ เดี๋ยวขอพริกเขาก่อนดีกว่า ไม่เผ็ดนะจะเอาพริกนะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าเป็นใน ตัว กระเพาะปลาเนี่ยมันจะซดคล่องคอดีนะแต่วันนี้อยากลองนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ ไม่ได้กางขาตั้งกล้องก็เลยไม่ เป็นภาพอย่างนี้เองนะ <laughs> เอาขาตั้งกล้องมาด้วยหรอกแต่ไม่ได้กาง คนเยอะกว่าเกะกะเนาะ วันเสาร์นะเป็นวันเสาร์ ที่นี่ก็คนเยอะ นะ มันเป็นศูนย์อาหารนะคะเพื่อนๆ เป็นศูนย์อาหารที่อยู่ในนี้แล้วก็ ผู้คนวันเสาร์อาทิตย์นี่ เขาจะมานั่งทานกันเยอะนะคะ จริงแล้วอยากกางขาตั้งกล้องแต่คือขี้เกียจกางมันก็เลยไม่ได้ อะไรกับมัน แป๊บหนึ่งนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ร้านที่อยู่ด้านหลังนะคะด้านหลังที่พี่ทิพย์นั่งนะคะ อันนี้ร้านขนมนะคะ ร้านขนมแล้วก็ ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ใช่ร้านที่พี่ทิพย์นั่งกินอยู่ร้านที่มาครั้งก่อนนะคะ ก็จะหมดแล้วนะเพื่อนๆนะ ถึงรสชาตินะคะรสชาติเข้มข้นนะ อร่อยเลยค่ะ เสียอย่างเดียว คนถ่ายไม่เอาทิชชู่มา เลยไม่เห็นหน้าเลย อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวจะออกเดินทางต่อ หมด ตัวนี้ไม่กินนะคะตอนนี้พี่ไม่ค่อยชอบในอะไรนะ ที่เขาใส่ ตั้งโออ่ะตั้งโอที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ที่ทิพย์ไม่กิน นี่เลยค่ะทานไอศครีมกันเพื่อนๆร้อนๆนี้ รู้สึกอยากลองนะคะน่าทานมากๆ30 บาทนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่เครื่องได้สามอย่างนะคะ โอเคนะคะ พี่ที่ขอกินไอศครีมก่อนเดี๋ยว จะไปเดินต่อนะเดินตลาด อันนี้ชื่อร้านนะคะน้องๆก็ ใครอยู่ละแวกนี้แวะเข้ามาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นจะพาไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ